ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่3ตุลาคมพ.ศ. 2565นะครับกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับให้เด่นอยู่ที่0กับ2นะครับก็มา08นะครับในรอบเฉพาะกิจแล้วก็มา80นะครับในรอบ พิเศษนะครับแล้วก็มา72นะครับก็เข้า3นอยนะครับ สำหรับ2ตัวเด่นของเรานะครับสำหรับรูดคู่เข้ามาเรื่อยๆก็ไม่ผิดหวังนะครับ3นอยก็เข้า4นอยก็เข้า3นอยก็ขอแสดงความยินดีกับ AFC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูด0กับ1นะครับเพื่อความชัวร์นะครับเด่น0ก็จะมี02นะครับ03 04แล้วก็08นะครับเด่น1ก็จะมี01 21 31แล้วก็91นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับจุดเด่น3ตัวก็จะมี7 701 791 091นะครับแล้วก็831 721นะครับสำหรับเบิ้ลก็วันจันทร์ก็อาจจะมีเบิ้ลนะครับก็กันไว้นะครับ00112266นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันจันทร์นะครับ ที่3ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2565นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับคิมพารวยนะครับขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ